ดวงดาวเดินเปลี่ยน ชีวิตไม่เที่ยงแท้ สรรพสิ่งผันแปร ความตายเรื่องจริง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต คลิปนี้นะครับจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนหทัยทิพย์ของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงเปิดมาเพื่อ บรรเทาทุกข์และก็สร้างกำแพง ให้เกิดความปลอดภัยของพี่น้องปวงชนชาวไทยในเขตชายแดนณปัจจุบันนี้ครับที่มีปัญหา สามารถโอนและร่วมบริจาคนะครับได้ตามภาพ หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งกุศลนะครับในการสร้างวิหารโคดของวัดปัญจทายิกาวาสอยู่ตรงคลองห้าลำลูกกากำลังสร้างด้วยไม้สักนะครับใครอยากจะร่วมทำบุญกันก็สามารถโอนเข้า คิว อาร์ Code ของบัญชีวัดได้โดยตรงเลยนะครับ ลัคนาราศีกรกฎนี่นะครับ ได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสที่จะโคจรเข้ามาสู่ตัวแล้วนะฮะให้โทษในส่วนส่วนหนึ่ง แต่จะให้คุณมากกว่านะฮะเรียกได้ว่าจะต้องให้โทษก่อนแล้วถึงจะมาให้คุณในเรือนชะตานั่นเอง การให้โทษของดาวพระพฤหัสของชาวลัคนาราศีกรกฎจะไม่เหมือนการให้โทษนะฮะของลัคนาอื่นๆที่จะได้รับนะนั่นหมายความว่าให้โทษแบบหลอกๆอ่ะนะให้โทษแบบไม่จริงจัง นะหมายความว่าไงนะเปรียบเหมือนว่าเราเป็นเด็กสมมุติเราเป็นเด็กนะกรกฎ อ่าพ่อแม่นะฮะมาหาเรานะมาเจอเจอเราอ้าวเห็นพฤติกรรมเราเอ๊บางสิ่งบางอย่างน่าเป็นห่วง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องไม่ถูกลู่ตามแนวทางของพ่อแม่อย่างเงี้ยนะฮะท่านก็อาจ มาดุด่าว่ากล่าวมาตักเตือนมาคอยบอกคอยสอนนะฮะมันก็เลยกลายเป็นอริไงนั่นหมายความว่า มีเกณฑ์ ในเรื่องของ การที่จะต้องนะ ได้รับอรินะเช่นเจ็บป่วยใช่ไหมแพทย์มาตักเตือนสั่งให้กินยาอย่างนั้นอย่างนี้นะบังคับอ่ะ สั่งมาบังคับอ่ะให้ดูแลสุขภาพบ้างนะให้ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นบ้างนะเห็นไหมอ่ามันก็จะเป็นทำให้เราหงุดหงิดใจ เอ๊ะทำไมต้องทำตามแพทย์สั่งทำไมต้องทำตามหมอสั่ง แบบนี้นะครับอพอไปตรวจสุขภาพมาปุ๊บ โรคภัยต่างๆที่มันซ่อนอยู่มันถูกเปิดเผยออกมาอย่างนี้ไงเราก็เลยนะไปพบแพทย์ไปหาหมอเห็นไหมหมอก็กลายเป็นอริของดวงชะตาของเราแล้วนะ แต่ว่าเขาเป็นอริแบบยังไงล่ะมารักษาให้เห็นไหมบังคับเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็กลายเป็นมารักษาตัวให้ทำให้สิ่งที่มันเสื่อมเสียเสื่อมถอยของร่างกายแข็งแรงเกิดขึ้นนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย พอพระหัสมาทับลัคน์กรกฎมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยแต่จะต้อง ไปพบแพทย์ตามโรงพยาบาลนะ แล้วก็จะถูกรักษาให้หายดีเห็นไหมมันจะเป็นร้ายก่อนแล้วกลับมาเป็นดีอีกเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนของภพ อะไรครับภพสุภะนะฮะภพสุภะของเรือนชะตาเนี่ย นะบางที องค์กร นะรักเรามากนะรักเรามากหัวหน้างานหลายๆฝ่ายหลายๆฝ่ายด้วยนะไม่ใช่ฝ่ายเดียวนะบางทีไม่ใช่ฝ่ายตรงของเราฝ่ายเดียวด้วย มาจากหลายๆฝ่ายนะฮะรักเรามากเห็นคุณค่าเห็นความอ่อนโยนเห็นความน่ารักเห็นความละเอียดรอบคอบต่างๆของกรกฎ นะ เลยได้ให้นะฮะมอบหมายงานต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาให้ช่วยเหลือองค์กรเห็นไหมองค์กรก็กลายมาเป็นอริแล้วหัวหน้ากลายเป็นอริแล้วเห็นไหมให้งานเพิ่มไม่ได้ให้ความสุขสบายเลยให้ทำนี่เพิ่มให้ทำตรงนู้นเพิ่มนะกรกฎทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมทำดีแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเอาตัวนี้ไปเพิ่มเติมนะนี่เห็นไหมเขาก็รักเราเพิ่มขึ้นนะความรักระหว่างเรากับทางด้านองค์กรระหว่างหัวหน้างานต่างๆมันก็มีมากขึ้นไง นะเขาเมตตาเรามากขึ้นดังนั้น จึงเป็นช่วงจังหวะที่ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายคำสั่งต่างๆจากหัวหน้างานจากองค์กร นะในทุกๆองค์กรที่มันมีอยู่ในบริษัทอะนะยิ่งใครที่แบบมาเหมือนบริษัทแม่อยู่เมืองไทย บริษัท ตัวลูกเนี่ยนะอยู่ต่างประเทศหรือบริษัทตัวลูกอยู่เมืองไทยบริษัทตัวแม่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้รับมอบหมายคำสั่งแดนไกลนะฮะ อ่ารีโมทมาเลยนะทำให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บังคับเราอะนะอยากทำไหมไม่ได้อยากทำแต่ถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ นะฮะจะเป็นแบบนี้นะ อ่าทำแล้วเป็นไงเป็นอริไงนะเป็นปัญหาของชีวิตนะแบบสูงสุดมหาอุด นะเป็นปัญหาของชีวิตสูงสุดมหาอุดแต่พอทำไปเรื่อยๆมันทำได้ นะมันทำได้นะเพราะเขาเดี๋ยวก็ให้ ค่าจ้างเพิ่มให้เงินพิเศษเพิ่มนะฮะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีของชีวิตที่จะได้แสดงศักยภาพและผลงานในการที่ได้รับคำสั่งจากหลายๆหน่วยงานเข้ามาแล้วเราจะต้องทำ อ่าก็เกิดเป็นอะไรเป็นมหาอุดนะดั่งดาวพระพฤหัสที่โคจรเข้ามาพอเป็นมหาอุดปุ๊บเหนื่อยเต็มที่ไหมนะก็เป็นอริไงก็จะต้องระมัดระวัง โรคภัยไข้เจ็บที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายนะฮะเหมือนแบบโอ้จะรับไม่ไหวแล้วให้งานอยู่นั่นแหละ เวลาพักผ่อนก็ไม่มีทำจะไม่ทันแล้วนะก็ให้มาอีกเพิ่มมาอีกนะ ก็เลยเป็นช่วงจังหวะอย่างที่ว่ากล่าวไปว่า ไปพบแพทย์ไปหาหมอเดี๋ยวหมอเขาก็บังคับนะให้เราแบบนะพักผ่อนเยอะๆนะแต่เจ้านายก็ให้งานเพิ่มเติมนะหมอก็จะสวนทางกันอ่ะเธอต้องพักผ่อนเยอะๆเนี่ยนะองค์กรก็ให้งานเพิ่มเติมแบบนี้ไง มันก็เลยต้องเป็นช่วงจังหวะเหมือนแบบ ซื้อยาบำรุงนะฮะ รู้จักการผ่อนการลมหายใจอย่างเงี้ยนะ เช่นหายใจเข้าลึกๆนะให้ท้องป่องเงี้ยนะครับทำให้เกิดความผ่อนคลายเกิดขึ้นหลายๆที่หน่อยนะ มันจะได้คลายเครียดไปนะร่างกายมันก็จะได้แบบมีสุขภาพ พลานามัยที่มันดีที่มันแข็งแรงนะฮะดังนั้นจึงถือว่าเป็นช่วงจังหวะอย่าฝืนนะถ้าร่างกายไม่ไหวนะ เช่นขับรถง่วงก็จอดพักเลยนะฮะร่างกายไม่ไหวนะพบแพทย์นะซื้อยาบำรุงหน่อยนะครับอย่าฝืนไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยได้จากพระหัตถ์ที่เป็นมหาอุดนะฮะแต่ความเจริญก้าวหน้าของชะตาชีวิตอ่ะไม่ต้องห่วง นะมันเจริญไป ได้เรื่อยๆมันเจริญไปได้เรื่อยๆนะฮะจากการที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรมาเหมือนให้คุณนะ อ่าเหมือนให้คุณในชะตาชีวิตแต่แบบ มันให้คุณแบบบังคับหน่อย นะพอทำไปสิ่งที่เราทำไปมันเห็นประโยชน์มันก่อเกิดค่านะฮะดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสทองนะอย่าไปคิดว่ามันเหนื่อยอย่างเมื่อกี้เปรียบเทียบเฉยๆนะอย่าไปคิดว่ามันเหนื่อยขนาดนั้นถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพและก็จะมีความก้าวหน้าอย่างสูงสุดนะฮะให้กับเรือนชะตาของอ่าชาวกรกฎ นะอย่างบางคนบริษัทรักมากก็ส่งไปอยู่ต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศนะฮะบางทีเราร่างกายไม่ไหวมีวันหยุดพักร้อนแล้วก็ไปพักผ่อนนะฮะ ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดเกิดความสบายใจแล้วก็เหมือนไปชาร์จแบตกลับมาสู้ใหม่นะสู้งานใหม่ซึ่งถามว่าถ้าใครแบบ กังวลใจไปว่าเราจะเหนื่อยใจตัวจะขาดไหมมันมาช่วงสั้นน่ะปีนี้นะ มาแค่ตุลาพฤศจิกาธันวานะเดี๋ยวประมาณยี่สิบสามธันวาท่านก็ถอยหลังออกไปใช่ไหมพอถอยหลังออกไปก็ถอยหลังไปนานหน่อยนะที่พอมันมาช่วงสั้นน่ะ ศักยภาพเรามันถึงอยู่แล้วเราก็รีบเร่งนะศักยภาพตรงนี้ให้เต็มที่เพื่อจะได้คุณจากดาวพระพฤหัสนั้นเต็มที่นะในเดือนชะตาและเดี๋ยวปีหน้าเขาก็มาทับลักแบบนี้ใหม่นะเหนื่อยใหม่สู้ใหม่แต่ดีนะ อ่าแต่ดีนะ ใครที่เหมือนแบบว่า เป็นสตรีนะฮะก็เพิ่มเติมด้วยการแบบที่ไหนเขามี บวชพระแล้วก็ไปอนุโมทนาบุญร่วมบวชกับเขาก็ได้นะแต่ถ้าบุรุษคนไหนเนี่ยนะพอแบบว่าจังหวะแบบนี้เข้ามา บางคนก็แบบ อยากบวชก็ได้นะฮะมีเกณฑ์ในการบวชพระไปร่วมงานบวชพระอะไรก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรือนชะตาของตัวเรานะครับช่วงจังหวะนี้นะพระหัสมาทับลักนะฮะก็ถ้าใครมีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ ความ เหนื่อยต่างๆความหนักต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะสงบลงนะมันก็จะเบาลงนะแต่เป็นช่วงที่เติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับ ตัวเราเองด้วยนะฮะที่พองานมันมีมากเงินมันก็มีใช่ไหมอยากจะได้บ้านก็ได้สมใจอยากจะได้รถก็ได้สมใจอยากจะเดินทางไปประเทศต่างๆที่เราไม่เคยไปก็ได้สมใจจากดาวพฤหัสนะครับที่โคจรมาทับลักในลักษณะแบบนี้นะอ่าก็ยุ่งอยู่ที่วาสนาของแต่ละบุคคลด้วยว่ามันจะได้อะไรแต่มันต้องได้นะมันต้องมีต้องได้เข้ามาบ้างนะฮะอ่าในเดือนชะตานะครับดังนั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะทองที่จะได้รับอิทธิพล นะดีงามจากดาวพระพฤหัสที่ท่านเข้ามาแล้วก็ต้องใช้อาศัยความใจเย็นด้วยนะเพราะถือว่าเป็นช่วงทดสอบ เหมือนแบบ อยากจะปั้นเราอ่ะ เขาก็ต้องทดสอบความแข็งแกร่งหน่อยนะว่าดินของเราเนี่ยนะ สามารถปั้นขึ้นรูปแบบไหนบ้างอะไรบ้างนะบางทีปั้นผิดปั้นถูกก็ทุบบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถ สร้างประโยชน์พระหัสเนี่ยนะจะสร้างประโยชน์ให้ให้ปั้นออกมาเป็นจิตรกรรมที่งดงามนะฮะ ได้ดีเลยนะจากดาวพฤหัสที่โคจรมาครั้งนี้ก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยท่านชอบคนที่ทำบุญทำกุศลอย่างเดียวอะไรนะฮะบางทีไม่มีทรัพย์แล้วก็นั่งสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิกรรมฐานเอาแต่สิ่งดีๆก็จะเจริญงอกเงยนะเกิดขึ้นเป็นบุญกุศลติดตัวเรานะให้สำหรับชาวกรกฎทุกคนทุกท่านนั่นเองครับ
ไม่มีเหตุเกิด ย่อมไม่มีผลตาม ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ อวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ